สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะคะก็วันที่สี่เนาะ เมื่อวานเปิดไปแล้วแต่ว่าไม่ได้ให้ดูเนาะ ไม่ได้ไม่ได้ไลฟ์เอ้ยไม่ได้ ถ่ายวิดีโอให้ดู เดี๋ยวเรามาดูว่าเมื่อวานนี้เราได้อะไรนะคะ แทนแทนวันที่สามเป็นนี่เลยค่ะ เห็นไหม เป็น สำหรับอาบน้ำ เป็นเหมือนถุงมือค่ะ เอาไว้ขัดตัวเนาะ นี่ อาบน้ำขัดตัวอย่างนี้ ถูตัวอย่างเงี้ย ถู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  นี่เลยค่ะ เนื้อดีมากเลยอะค่ะทุกคน ใช่หรือเปล่า น่าจะใช่นั่นแหละ เพราะว่ามันเป็นเกี่ยวกับพวก body body care เนาะ เนี่ย ก็เป็นถุงสำหรับอาบน้ำนั่นแหละค่ะ เนี่ยเอาไว้ขัดตัวเนาะ นั่นแหละ เดี๋ยวเรามาดูวันที่สี่กันเลย เออ เดี๋ยวก่อน ก่อน ก่อนที่จะไปเปิดนะคะทุกคน วันนี้มีอะไรมาแนะนำด้วย นี่มาอวด แก้วน้องหมีนั่นเอง เห็นไหม อันนี้เป็นน้องหมีนะคะ เห็นไหม อาจจะมองไม่เห็นเพราะว่ามัน มันแสงมันอะนะ เห็น เห็นหูมันไหม เป็นแก้วน้องหมีนะคะ ไปสอยมา ไปเห็นมาในร้าน เอ่อ ที่เขาขายพวกของตกแต่งคริสต์มาส เผอิญว่า เผอิญว่าไปช็อปไปดูของขวัญให้ลูกชายและลูกสะใภ้นะคะ เมื่อวานเนี้ย ก็เลยไปสอยแก้วมาสองใบ อันเนี้ย อ้าว ทำไมมันมีตำหนิล่ะ ไม่ได้ดูซะ อ๋อ น้องเป็นข้างในไม่เป็นไร ไม่เป็นไร มันเป็นจุดดำๆเฉยๆ ไม่เป็นไรค่ะ เพราะว่าไม่ได้เลือกเนาะ เลือกอยู่แต่ว่ามองไม่เห็นไงทุกคน อืม เสียดายอยู่นะ มาค่ะ เดี๋ยวเรามาแกะ ไม่เป็นไรนะคะ เดี๋ยวเรามาแกะของขวัญปฏิทินวันที่สี่กันเลยเนาะ เปิดผ้าม่าน แทนแทน วันที่สี่อยู่ตรงไหนเอ่ย อ้าว นี่ค่ะ อยู่ริมสุดเลย อยู่ริมนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาแกะกันเนาะว่า นี่น้องอยู่ริมนี้นะคะ นี่คือวันที่สี่ เดี๋ยวเรามาแกะกันนะคะว่าเราจะได้อะไรเนาะ แกะแบบนี้แล้วกัน อ้าว ตรงเปิดอยู่ไหน นี่ เฮ้ย อะไรเอ่ย ฮึบ เป็นอะไรเนี่ย คล้ายลูกอมเลย อ่า สบู่ สบู่ไหมอ่ะ เดี๋ยว Brush Fisher เป็นอะไร มันเป็นอะไรอ่ะทุกคนไม่ใช่สบู่อ่ะ What is this? <laughs> เป็นเหมือนก้อนดับดับดับกลิ่นในห้องน้ำไหมเอาไว้เอาไว้ใส่ในชักโครกอะ For toilet or something like that.
No.
But this is not so.
Yeah, I think this to put in the bath.
Yeah, yeah, I want
Yeah.
this today is good luck. <laughs> เป็นอ่านั่นแหละค่ะเป็นก้อน
But this is
เป็นก้อนคล้ายๆก้อนดับกลิ่นในห้องน้ำที่เอาเอาไว้ใส่ในชักโครกนะคะทุกคนมันน่ามันน่าจะเป็นสีออกมาอุ้ยกำลังอยากได้พอดีเลยเพราะว่าตัวดับกลิ่นหมดนะคะเนี่ยเดี๋ยวเราจะไปลองใช้กันเลยนะคะแต่หอมหอมมากหอมเหมือนน้ำหอมเลยนี่ค่ะ
now.
เหนียวก็วันนี้ก็ไม่มีอะไรนะคะทุกคนนี่ไปมาเปิดปฏิทินให้ดูนะคะว่าวันที่สี่เราได้อะไรไปแล้วเนาะแต่หอมมากเลยค่ะทุกคนเหมือนน้ำหอมอ่ะอืมกำลังอยากได้พอดีเลยเพราะว่าวันนี้ไปช็อปมาไปซุปเปอร์มาแล้วลืมซื้อเพราะว่าตัวดับกลิ่นห้องน้ำมันหมดพอดีจะใช้อ่ะตัวดับกลิ่นที่เอาไว้แขวนในในชักโครกอะค่ะแขวนแล้วเวลาเรากดน้ำมันก็จะมีน้ำสีฟ้าสีชมพูแล้วแต่เราเลือกนะจะจะเป็นน้ำสีฟ้าสีชมพูเพื่อที่จะดับกลิ่นในชักโครกเราอะนะคะนะคะทุกคนแต่ว่าเผอิญว่าอันนี้ใช่แหละ Bath Fit Bath Fisher for bathroom toilet
For bath.
อ๋อ
You cannot use
because we not have <laughs> มัน
in the other apartment.
สามีบอกว่าสำหรับอ่างอาบน้ำเราไม่มีสำหรับอ่างอาบน้ำเราไม่มีเราก็ใช้ใส่ซักชักโครก
You can give Jenny.
<laughs> Really?
They have.
But it's good smell.
Yeah. Put in the shower and then just your foot.
<laughs> ดูเดี๋ยวไม่แน่ใจว่าเราจะทำยังไงกับสิ่งนี้ดีเพราะว่าเราไม่มีอ่างอาบน้ำนะคะสามีบอกว่าอันเนี้ยใช่มันเป็น bath fisher fisher bath fisher
Hmm?
สำหรับอ่างอาบน้ำนะคะทุกคนไม่ใช่เอ่อใช่ใช่สำหรับอ่างอาบน้ำตอนแรกคิดว่าเป็นเอ่อเอาไว้ใส่ในชักโครกเนาะมันไม่ใช่เนาะก็สี่อย่างไปแล้วนะคะทุกคนนี่เอ้ยโชว์นิดนึงอันเนี้ยใช้ทุกวันใช้ดีแต่น้องมีความแบบเอ่ เขาเรียกว่าอะไร มันซึมช้าหน่อย เพราะว่ามันเข้มข้นมากนะคะทุกคน มันเป็นครีมที่เข้มข้นมาก แต่ก็โอเคอยู่ใช้ดี นี่เลย สี่อย่างแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาดูวันถัดไปนะคะ ว่าเราจะได้อะไรเนาะ วันนี้ก็ขออนุญาตไปก่อนนะคะทุกคน รีบมารีบไป เมื่อวานไม่ได้แกะให้ดูเนาะ แล้วก็เอาแก้วมาโชว์ น้องน่ารักมาก ดูดิ ดูดิ ใครเห็นบ้างเนี่ย เห็นไหมทุกคนเห็นไหม มันไฟมัน มันสะท้อนแสง เห็นไหม เห็น เห็น เห็นไหม เห็นกันไหมคะ น่ารักนี่ มันมีอยู่สามใบค่ะทุกคน ที่ร้านน่ะ เราก็สอยมาสองใบ เพราะว่าให้น้องเป็นคู่กัน เผอิญว่าไปสอยตัวที่มันมีตำหนิมา เสียดายจังเลย เอาไปเปลี่ยนดีไหมเนี่ย แต่ไม่เป็นไรหรอก มันอยู่ข้างในเนาะ มันอยู่ข้างใน เราไม่ซีเรียสเนาะ แต่ก็แอบเสียดายอยู่ <laughs> ไม่เป็นไรค่ะ ไม่เป็นไร โอเค ก็แค่นี้นะคะทุกคน เดี๋ยวเรามาดู มาดูในวันถัดไปเนาะว่าเราจะได้อะไรเนาะ วันนี้ไปแล้วนะคะทุกคน มีนัดดูหนังกับสามีเนาะ เนี่ยนางมารอแล้ว <laughs> เผอิญเห็นเรา เห็นเราถ่ายวิดีโอ <laughs> นางก็เลยหนีไปแล้ว โอเคค่ะ วันนี้ก็จบคลิปกันเพียงแค่นี้นะคะทุกคน ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe ด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้กันและกันเนาะ ยังไงก็อย่าลืมดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะทุกคน ช่วงนี้ก็โคโรนาโควิดระบาดหนักนะคะ เนื่องจากว่าทางยุโรป อากาศหนาวและหนาวไวกว่าทุกปีนะคะ หิมะเริ่มตกและอากาศหนาว แล้วเชื้อแพร่กระจายไปอย่างรวดเร็ว เชื้อมัน มันเพิ่มขึ้น อ่า ผู้ติดเชื้อเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็วเลยค่ะ จาก จากซัมเมอร์เนาะ ไม่ ไม่ค่อยแบบเยอะเท่าไหร่ จากซัมเมอร์จะลดลง ลดลง แล้วมันจะ มันเพิ่มขึ้นเยอะมากจนบางพื้นที่โรงพยาบาลล้นนะคะ โรงพยาบาลไม่มีพื้นที่ที่จะรับผู้ป่วยผู้ติดเชื้อนะคะ เนื่องจากว่ามันมีประเภทที่แบบว่าคนที่เขา เขาต่อต้าน ต้านการฉีดวัคซีนนะคะทุกคน หมายถึงว่าเขา เขาไม่ ไม่ยอมฉีด แล้วเขาไม่ ไม่ฉีดอะไรเงี้ย มันก็มีเสี่ยงเนาะ คนประเภทนี้ก็จะ จะอยู่ในกลุ่มเสี่ยง และก็เสี่ยงต่อการติดเชื้อไว ก็โอเคค่ะทุกคน ยังไงก็ดูแลสุขภาพนะคะทุกคน ไปแล้วนะคะ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีจ้า บ๊ายบาย